ต่อ 48 ทั้ง 3 เสียงครับ เอาละครับเรามาเข้าสู่มวยคู่ที่ 2 ครับความมันรออยู่บนเวที นักชกมุมแดงครับวันนี้ครับก็คือทางด้านคนหลังเขาออโต้มวยไทยยิมครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับราชบุรีเล็กศิษย์ดร.ชาญชัยครับคู่นี้ปะทะกันด้วยพิกัดน้ำหนัก118 ปอนด์ครับ นักชกมุมแดงครับคนหลังเขาก็มีชื่อจริงว่านายสุรชัยคำตองครับปีนี้อายุ 21 ครับเด็กหนุ่มจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยออโต้อาวันครับมีคุณไทยแลนด์ปิ่นสินชัยครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ชกมาแล้วทั้งหมด50 ครั้งชนะ30 แพ้ 19 เสมอ 1 ครับฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนวังพลายแบงค์ยูโรที่ลุมพินีแล้วล่าสุดก็เสมอกับก้องโนนทองพอหลักบุญครับที่เวทีมวย จิตเมืองนนท์ครับวันนั้นโชว์ฟอร์มไว้ดีมากๆครับสำหรับทางด้านคนหลังเขาตีเสมอได้แบบเร้าใจครับ วันนี้คนหลังเขาจะพบกับนักชกรุ่นน้องจากราชบุรีครับ ราชบุรีเล็กศิษย์ดร.ชาญชัยครับ มีชื่อจริงว่านายขจรศักดิ์ใจสมบูรณ์ครับเกิดเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2548 จากอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ มีดร.ชาญชัยยมดิตครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย มีคุณแชมป์ใจสมบูรณ์เป็นผู้ฝึกสอน ฟิตซ้อมอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ ชกมาแล้วทั้งหมด 45 ครั้งสำหรับราชบุรีเล็กครับ ในจำนวน 45 ครั้งนี้ชนะ 38 แพ้ 6 เสมอ 1 ครับ 3 ฟอร์มหลังก็แพ้คะแนน ฟิกเกียร์จักรยานมวยไทยครับที่ราชดำเนินแพ้คะแนนแสนชัยลูกกรมหลวงที่รังสิตแล้วก็ฟอร์มล่าสุดจะไว้ดีครับชนะคะแนนเมฆพยัคฆ์ปอประจันศรีครับที่เวทีมวยรังสิตครับ
กรรมการดอนชัยทาธิชี้ขาดด้านบนนะครับ ให้คะแนน3ท่านมีกรรมการธงชัยทองโสเวกธีรวุฒิศรีละครแล้วก็ อรานุชกลางครับผ่านคู่แรกไปนี่โอ้โหยังคุยกันไม่จบเลยนะครับที่สนามมวยจิตเมืองนนท์ครับนี่แหละครับความมันที่ทุกท่านติดตามได้นะครับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับทางหน้าจอช่อง JKN 18 นะครับทุกวันเสาร์นะครับย้ำนะครับเวลาสวยๆแบบนี้ 17:30 น.ถึง 20 น.ครับ2ชั่วโมงครึ่งเลยครับกับ5คู่มวยคุณภาพครับ
ส่วนสูงเท่ากันครับ170 เซนติเมตรเต็มๆครับ จัดว่าสมส่วนมาตรฐานชายไทยเลยครับ นี่ครับเชียงรายปะทะราชบุรีครับ ชื่อนี้บอกที่มาครับนูน้ำเงิน ราชบุรีเล็กครับ จากเมืองโอ่ง ครับเปิดฉากมายกที่ 1ครับ
เอาละครับแม่ติดตามความมันกันต่อเลยครับ คู่แรกนี่โอ้โหเดือดเหลือเกินนะฮะนำเจริญกับ ทางด้านก้องมีชัยขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับขอขอบคุณบริษัทเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดครับบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ ขอขอบคุณบริษัท JN Global Group จำกัดมหาชนขอบคุณธุรกิจ5ดาวครับสร้างงานสร้างอาชีพโทร 02 800 8000 นะครับและ บริษัทมวยเด็ด789จำกัดครับก็เข้าไปติดตามนะฮะที่เพจมวยเด็ด789 YouTube มวยเด็ด789ครับ
หลาย
มีข่าวสารวงการมวยทั้งวันเลยทีเดียว
ก็
ถือว่าเป็นเพจที่มีการลงข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ อยากรู้ความเคลื่อนไหวของวงการมวยเนี่ยติดตามได้ครับมีมาเสิร์ฟแน่นอน
ใครที่ชอบเล่น Facebook เป็นชีวิตจิตใจนะครับก็กดติดตามกันไว้นะครับ แฟนเพจมวยเด็ด789ครับอัปเดตข่าวสารทุกวันเลยนะครับโดยทีมงานของมวยเด็ด789ยกแรกนะครับ คู่นี้คู่ที่2ในการถ่ายทอดสดครับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดในการทำงานของซุปเปอร์จีนะครับคุณจีรชัยวชิระรัตนวงศ์นะครับแล้วก็บิ๊กหมูครับ บิ๊กหมูบิ๊กป๊อปนะครับก็3ประสานนะครับที่ทำให้เกิดศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดขึ้นนะครับ
ก็ถือว่ามาถูกทางนะครับ ประเดิมเปิดฉากมาแค่ไม่กี่เดือนครับตอนนี้นี่ทุกหลังคาเรือนเนี่ยพูดถึงแต่รายการมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับ เรียกว่าฮอตฮิตติดลมบนไปแล้วครับ
ก็สามประสานมวยเด็ด789เรานะฮะเหมือนกับ สามประสานชุดแชมป์ลิเวอร์พูลเลยฮะมาเน่ซาร่าฟูมิโน่ครับ <laughs> อ่ะตามกันต่อครับมวย คู่2ของเรานะครับแหมดูรูปร่างเนี่ยปาดหัวตัวเท่าเลยเอาครับแต่ตัดล่างไปทีหนึ่ง มีหมัดตามมาด้วยครับ ต่อยหมัดขึ้นบน เกิดมาขยับเดินเกมนะครับทางด้านมุมแดง นั่นก็คือคนหลังเขาครับ
ตอนนี้มวยเด็ดสังเวียนเดือดนี่คือต้องบอกว่าทุกอย่างพร้อมหมดแล้วขาดอยู่อย่างเดียวครับ
ขาดอะไรครับคุณอาร์ต
พี่น้อยจัตุรัสซัปปิดายังไม่เคยมาชกที่นี่ ขาดอยู่นิดเดียวครับ
เดี๋ยว ผมว่าวันจันทร์นี้เสนอได้เลยครับบอสจีดูฟอร์มการชกเมื่อคืนนี้ต้องเอามาลงที่รายการแห่งนี้แน่นอนครับ
คู่6นะคู่6
<laughs> ค่อยๆไต่ระดับไปครับ ค่อยๆขยับเลเวลไปเรื่อยนะ
ต้องควงเพชรบุญช่วยมาด้วยนะฮะ
มาครับมายกทีมมาเลยครับ
ชกเมื่อวานนี่เพชรบุญช่วย
ครับผมชนะไปแล้วครับชนะไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ผลงานดีฮะอ่ะ ดูเกมเวทีครับช่วงโค้งสุดท้ายของยกแรกครับ ทั้งคู่นี่ก็ยังหาจังหวะยังจับจังหวะกันอยู่ฮะ หรือว่าหนักแรงครับมีโอกาสไม่ครบยกด้วยอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับคู่นี้
นี่ครับเจอกันระหว่างมวยบู๊ครับ ใจสู้เกินร้อยครับมุมแดงน้ำเงินก็รุ่นพี่ครับหลักเหลี่ยมนี่แหม น้ำเงินรุ่นน้องครับอายุ18มุมแดง21ครับ แล้วเสียบขวามาโอ้โหนี่โชว์เหลี่ยมครับเสียบขวาแล้วล็อกบนแล้วหมดยกที่1
ลูกศิษย์ของพี่ไทยแลนด์ปิ่นสินชัยครับอยู่กับกัปตันทีมนะครับ ส่วนราชบุรีเล็กศิษย์ดร.ชาญชัยก็ลูกศิษย์ของดร.ชาญชัยแหละครับ โอ้โหรูปร่างยาวเหลือเกินนะครับคนหลังเขาครับ รูปร่างดีเลยนะครับในพิกัดนี้ครับประมาณแบนตัมเวท
ถือว่าเวทนี้เนี่ยไม่เสียเปรียบใครครับคนหลังเขา ปะทะได้หมดครับรูปร่างสมส่วน และที่สำคัญนี่ท่าตัวหดไม่เกินร้อยครับอ้าวแล้วโอ้ยฮุกขวามาทับศอกขวามาเป็นชุดครับคนหลังเขาพอทำได้เนี่ยเริ่มจะโชว์เริ่มจะฉายครับ
เอาละครับแม่เริ่มที่จะเดินเบียดมากขึ้นแล้วนะครับ มีหมัดต่อยตามมาราชบุรีเล็กเนี่ยไม่สนครับ ค่อยๆต่อยอยู่ในเกมของตัวเองศอกเกือบโดนนะฮะเฉียวใบหน้าไปนิดเดียว
โอ้ ราชบุรีเล็กนี่รับหมัดรับศอกเข้าไปนี่หน้าแดงไปถึงกวนอูไปแล้วครับ บริเวณซีก หน้าซีกแก้มด้านซ้ายครับอ้าว ตัดสินใจล็อกในประลองกำลังยังไงครับราชบุรีเล็กตีได้ไม่ได้ครับ ได้มาขวาเสียบมาได้คืนมาครับทางด้านคนหลังเขา
เอาละครับแหมมัดวงในได้แต่ยังไม่มีจังหวะตีนะกรรมการดอนชัยเนี่ยแยกออกมา สู้กันต่อกลางเวทีครับ ดูทั้งคู่นี่ก็ชกไปคิดไปฮะ ยังไม่อยากที่จะเป็นฝ่ายพลาดพลั้ง ขยับเดินต่อครับราชบุรีเล็ก แต่อาวุธนี่คือคิดมากครับยังไม่อยากเอาโหโดนหมัดก่อนเลยครับ 1-2
ยกนี้เน้นวงนอกครับ มีหมัดกับแข้งเป็นอาวุธหลักครับโอ้เอาหมัดมาจิ้มดื้อๆเลยนะครับคนหลังเขาครับ
ต่อยขวาทิ้งทั้งไหล่ครับต่อยแบบนี้เนี่ยหวังผลแน่นอนครับคนหลังเขา ทำท่าจะเช็คบิลไวโอ้ยนี่นะครับบ้านอยู่ไกลครับต้องการเช็คบิลไวครับคนหลังเขาไม่อยากยืดเยื้อครับ
ชื่อคนหลังเขาเนี่ยแสดงว่าก่อนที่ จะมาเนี่ยต้องวิ่งขึ้นเขามาก่อนแล้วครับ
แน่นอนครับเอาราชบุรีเล็กตอนนี้ต้องเดินครับถอยไม่ได้ครับหลังพิงฝาจับในได้มุดมัดไปพยายามยืดพยายามขวางสู้ครับล็อกในได้เสียบขวาเข้ามาแล้วคนหลังเขาโดนโจมตีคืนบ้างครับ ดูว่าราชบุรีเล็กจังหวะนี้ทำได้แล้วครับเริ่มจะมีโอกาสทำครับ
เนี่ยพอทำได้ก็เริ่มมีพลังเชียร์ครับจากแฟนมวยในเวทีแห่งนี้ครับเริ่มปลุกเร้าแล้วเอาครับราชบุรีเล็ก ขยับเบียดเกมแม่ตานี่จ้องเขม็งเลยแม่ก็เสียหลักล้มลงไป
คู่นี้น่าจะดวลเดือดอีกคู่หนึ่งนะครับจังหวะสอดแขนหลายจังหวะของราชบุรีเล็กนี่ก็ทำได้ดีนะครับ วงนอกถีบไว้ก่อนครับคนหลังเข่าครับแต่ชื่อดีนะครับคนหลังเข่า ไม่ใช่คนสวมเข่านะคนหลังเข่านะคนนี้
<laughs> นี่แหละครับแสดงว่าบ้านแม่อยู่ใกล้ทะเลแน่นอนครับคนหลังเขามาจากโน่นแหละครับเชียงรายครับเจียงไฮ้เจียงไฮ้ สไตล์การชกก็เกือบจะ 100% ก็เป็นเพศไฟเตอร์ครับ เดินหน้าลุยครับแหมหมดยกที่2ก่อนครับพักแป๊บ
ยก3คู่2ครับ
มาครับมาลุ้นกันต่อครับกำลังออกรสชาติครับเกมการชกบนสังเวียนอ้าวครับทิ้งขวามาอ้าวจับในได้แล้วเล็กเสียบซ้ายโหนเด้งคืนมาครับทางด้านคนหลังเขาเอาละครับปัดลองกำลังครับยกนี้ความเข้มข้นนี่มีขึ้นมาแน่นอนครับ
เอาละครับแม่เริ่มที่จะเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเริ่มอาศัยพละกำลังคนหลังเขาเนี่ย กดแล้วดันด้วยฮะดันเข้าเชือกไปเลย กรรมการก็ดึงกลับมาอยู่ในเกมบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับโอ้โหราชบุรีเล็ก
เอา
แม่เข่าได้แต่ว่าโดนศอกนะครับ
ว่ามีชะงักไปเหมือนกันครับจังหวะโดนศอกนะครับ สำหรับราชบุรีเล็ก คู่นี้ยก 3 ดูว่าน่าจะ นี่ครับใช้กำลังกันเต็มที่แล้วครับ
นี่แหละครับยกนี้ราชบุรีเล็กหันมาเป็นฝ่ายเดินครับพอเดินแล้วก็ดูว่าทำได้ครับ แม่ถอยหลังไม่ดีครับต้องหาจังหวะชิงเดิน เดินแล้วพยายามเอ้าลูกนี้รอนานไปนะครับรับแข้งขวา เตะขวาเสร็จมัดในทันทีครับทางด้านคนหลังเขาพยายามยืดหาครับยังตีไม่ได้ครับ
นี่ครับ ดึงออกมาอีกทีครับกลางเวที ราชบุรีเล็กขยับเดินต่อนี่ครับแข้งขวา แต่กล้าออกนี่ก็ถือว่าทำได้นะครับราชบุรีเล็ก ขยับเดินเข้าคนหลังเขาครับคืนด้วยขวาเอาแล้วครับซ้ายคืนเหมือนกันโอ้ถือว่าเตะได้หนักแน่นทีเดียวครับมีเข่าด้วยครับเอาแล้วครับ เอากดอยู่กดอยู่แล้วตี
เอามาบิดเหลี่ยมมาโอ้คู่นี้นี่ใครเป็นตัวเปิดเกมนี่ดูว่าจะทำผลงานได้ดีนะครับเพราะว่าเวลาออกแล้วเดินเนี่ยมันจะชัดเจนนะครับพี่น้อย
นี่แหละ ใช่ครับจะมองเห็นภาพครับเอาละครับยกนี้ถือว่าเปลี่ยนแผนได้ดีครับราชบุรีเล็กเดินหน้าลุยเข้ามาแข้งขวาหน้าเติมเข้ามาอีกครับ ไปไหนไปด้วยอู้เสียบขวามาคนหลังเขาล็อกในโอ้เด้งสู้ครับราชบุรีเล็กถือว่ามาถูกทางครับพอเดินเกมแล้วทำได้ดีด้วย
เอาละครับแหมเดินเกมเดือดๆแบบนี้ครับ ถือว่าได้ใจแฟนมวยไปแล้วล่ะครับราชบุรีเล็ก เนี่ยเดินเบียดติดๆตลอดคนหลังเขาโอ้ยต่อยหมัดครับแม่เข้ากราม โอ้โหดูครับจังหวะวงนอกก็ถือว่าใช้ได้นะครับทางด้านคนหลังเขา ดูอยู่อ้าวแข้งซ้าย โอ้ดูครับเกมมันกดดันครับเอาแล้วครับแม่ซ้ายแลกกับศอกโอ้ยหล่นครับหล่นเลยครับโอ้โหโดนศอกครับ
โอ้ย
โอ้ย ยังไงครับกรรมการอู่ไม่ไหวครับ โดนศอกบวกแม่กำลังทำเกมมันดีครับน่าเสียดายแทนครับราชบุรีเล็ก
โอ้ดูเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ค่อยพอใจครับ โดนศอกเข้าตาครับ โอ้เดี๋ยวหมอดูก่อนเนี่ย